พ่วงท้ายสายซิ่งมาแล้วจ้า พ่วงข้างมนตรีสวัสดีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอสินค้านะคะ ไม่ใช่ตัวใหม่ค่ะ ผลิตมาได้สักพักขายมาได้สักพักแล้วนะคะ แต่ต้องหยุดไปเนื่องจากพนักงานไม่พอจ้า ตอนนี้พร้อมมาจำหน่ายให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เป็นพ่วงท้ายมอเตอร์ไซค์นะคะ ขนาดพื้นที่ใช้งานจริงตรงช่องใส่ของนะคะ กว้างอยู่ที่ ห้าสิบห้า ยาวอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ มีอุปกรณ์ให้ครบเลยค่ะ ล้อ โช้ค สวิงอาร์มนะคะ ตัวโช้คจะเป็นโช้คใหม่แกะกล่องเลยค่ะ ส่วนล้อจะเป็นล้อขอบ สิบสี่ นะคะ ยางในใหม่ ยางนอกเปอร์เซ็นต์นะคะ ชุดติดตั้งตัวยึดมีให้พร้อมค่ะ ราคาขายปลีกรับเองหน้าร้านจะอยู่ที่ สามพัน นะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท ราคาขายส่ง ห้า คันขึ้นไป สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ส่วนนี้จะเป็นรีวิวจากลูกค้าที่สั่งซื้อไปนะคะ สามารถยึดติดกับตัวโช้คแกนล้อได้เลยค่ะ สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง นะคะ จัดส่งทั่วประเทศค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่ต้องมัดจำ พ่วงท้ายของทางร้านรับน้ำหนักได้ไม่เกิน แปดสิบ กิโลนะคะ สนใจสแกน คิว อาร์ Code ในรูปภาพได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการจ้า